ว่า Facebook เนี่ยคือ
โซเชียลใช่ไหมอืม
โซเชียลเนี่ยเขาเล่นภาษาอังกฤษแล้วมันจะมีคล้ายๆเกี่ยวกับคำของภาคใต้ด้วย
อ๋อพี่เห็นผ่านๆคือเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าภาคใต้จะพูดยังไง
อย่างเช่น
ทำพ้องเสียงอะนะ
คำว่า nightmare
อ๋อ
ภาษาอังกฤษคือฝันร้าย
ไหนแม่ไหนแม่
แปลว่าอะไรครับ
ไหนแม่อยู่ไหนจ๊ะ
ไหนแม่อยู่ไหนจ๊ะ
นายแม่หมายถึงคุณแม่เราเงี้ยเหรอ
ไหนแม่ แม่อยู่ไหนอะแม่
อ๋อหาแม่อยู่
ไหนแม่ใช่จ้ามีไหม
อ๋อโอเค
นี่คำง่ายๆเลย good night
Good night Good night นี่คือภาษาอังกฤษ Good night ภาษาใต้นะคะก็จะเป็น Good night
Good night
พระอยู่ Good night อะพระ Good night
อ๋อ Good night
พระอยู่ Good night อะพระพระ
อ๋อ
กุฏิอะเหรอ
เออกุฏิไหน
Good night
อีกไหมมีอีกไหม
มีมี can die
อ๋อ can die ตายได้อะแต่ถ้าภาษาใต้ก็จะเป็น can die นะ can die พอได้เลยพอได้เลย
can die
can die ได้อยู่ภาษาใต้ก็คือได้อยู่นะรอดเนาะสนุกจังเลยอ่ะดูเองดู
อ๋อ
แต่คือมันเป็น
เอง my right แปลว่าสิทธิ์ของฉันแต่